สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ยาได้ปล่อยรถนะคะ พี่สมใจนะคะ พี่สมใจวันนี้นะคะ ได้มาออกรถเป็นตัวมิวนะคะ ตัว 1.9 Auto Ultimate นะคะ สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจะถามพี่เขานะคะ ว่าพี่ทำอาชีพอะไรนะคะ พี่สมใจทำอาชีพอะไรคะ
เป็นข้าราชการอยู่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อยู่อุทยานนะคะ แล้ว ออกรถที่นี่สัญญาผ่านง่ายไหมคะ
ก็สะดวกสบาย
นะคะ แล้วพี่ยาจะให้พี่สนใจฝากเพื่อนในเฟซนิดนึงค่ะ ให้มาออกรถที่นี่อะค่ะ
อ๋อ ก็ถ้าท่านใดที่อยากจะได้รถที่ adventure หมายถึงว่าจะไว้ท่องเที่ยวอันนี้เราก็จะเอาไว้ท่องเที่ยวยามกลางคืน
ค่ะ
ก็เรียนเชิญให้มาออก
ซอแสงมงคลอยุธยา
ครับ ต่อจากมงคลอยุธยา
ค่ะนั้นเดี๋ยวพี่ยาฝากเพื่อนในเฟซนิดนึงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อพี่ยาได้นะคะ 0892567565 ค่ะ ID Line นะคะ 0892567565 ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ